วันนี้จะพานั่งรถชมเมืองนะคะ ตั้งแต่สามย่านมิตรทาวน์ไปจนถึงสะพานควาย ทางด้านซ้ายมือนะคะที่เราเลี้ยวมาค่ะ
สี่แยกมิตรทาวน์นะครับ
จะเป็นสามย่านมิตรทาวน์ แล้วฝั่งตรงข้ามสามย่านมิตรทาวน์ที่อยู่ฝั่งถนนพญาไทก็คือจามจุรีสแควร์นะคะ วันนี้เราก็จะขับตรงไปเรื่อยๆ ทางด้านซ้ายและขวาก็จะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งด้านซ้ายมือส่วนใหญ่จะเป็นคณะของนิติแล้วก็นิเทศนะคะ แล้วก็คณะส่วนใหญ่ของทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ และในทางขวามือนะคะที่อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์นะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ และในฝั่งขวามือของรั้วจุฬานะคะ ก็จะเป็นประตูใหญ่พญาไทฝั่งสระบัวค่ะ ซึ่งในนั้นนะคะก็จะมีลานจามจุรี แล้วก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของสองราชการนะคะ จริงๆแล้วถ้าบุคคลภายนอกนะคะ สนใจอยากเดินเข้าไปเยี่ยมชม หรือว่าเดินเล่นเดินดูรอบมหาลัยนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดจากสระบัวนะคะ ก็จะเป็นคณะสถาปัตย์ค่ะ ซึ่งติดกับรั้วของเตรียมอุดมเลย และถัดจากอุดมก็คืออุเทนถวายนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของสยามสแควร์ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงศูนย์การค้าทางด้านซ้ายมือที่จะเป็น เอ็ม บี เค นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามาบุญครอง และขวามือก็จะเป็นสยามสแควร์ค่ะ สำหรับห้างมาบุญครองหรือ เอ็ม บี เค นะคะ ตอนนี้ก็มีการรีโนเวทใหม่มากมายนะคะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งที่สามารถซื้อของฝากสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าเอ่อเราจะไปต่างประเทศใช่ไหมคะ เราหาของฝากว่าเอ๊ะจะหาอะไรไปให้เพื่อนที่ต่างประเทศดีนะ เราสามารถไปหาของฝากได้ที่นี่ค่ะ ที่ เอ็ม บี เค และในตัว เอ็ม บี เค เองนะคะ ก็ยังมีร้านค้าต่างๆมากมายให้ช้อปปิ้งค่ะ นอกจากนั้นยังมีพวกร้านโทรศัพท์ ร้านเคสมือถือ ร้านซ่อมโทรศัพท์ ร้านซ่อมคอมด้วยค่ะ ตอนนี้ทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นโอสถศาลาค่ะ เป็นร้านยาอันใหญ่ๆ แล้วก็สยามสเคปตึกที่เหมือนสีส้มอิฐตรงนั้นนะคะ ใครผ่านไปอย่าลืมไปแวะถ่ายรูปนะคะ จากในคลิปวิดีโอนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น บี ที เอส ค่ะ สายสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปสนามกีฬาแห่งชาติ และถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปสยามค่ะ ตึกสีขาวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่ในหอศิลป์นะคะ ก็จะมีรูปภาพมากมายเป็นแกลเลอรี่เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปรับชมนะคะ แล้วก็ในแต่ละเดือนในแต่ละอีเวนต์ก็จะมีรูปภาพต่างๆกันไปค่ะ ข้างบนที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสะพานลอยอันใหญ่ๆที่ทำเหมือนสระบัวค่ะ ถัดจากนั้นก็จะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ สยามเซ็นเตอร์ และสยามพารากอนค่ะ จริงๆแล้วคุณพ่อมาผิดเลนนะคะ คุณพ่อต้องไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพสตรีทนะคะ สามารถถ่ายภาพได้ตรงมุมนี้เลยค่ะ จะได้รูปที่สวยงามมากๆ ยิ่งตอนเย็นยิ่งสวยงามค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถมุ่งหน้าไปทางเขตพญาไทค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือวังสระปทุมนะคะ คือวังของพระเทพค่ะ และตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานหัวช้างกันค่ะ ซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามคลองแสนแสบ จริงๆแล้วทางเลียบคลองนี่เขาก็ปรับปรุงกันแล้วนะคะ สามารถไปเดินเล่นได้ค่ะ แล้วก็จะมีท่าเรืออยู่ เอ่อ หลังหอศิลป์นะคะ และตรงนี้นะคะเรากำลังจะผ่านสถานี บี ที เอส ราชเทวีค่ะ ซึ่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโรงแรมเอเชียนะคะ ขวามือก็จะเป็นเหมือนเวิ้งของกินค่ะ โคโค่วอล์ก สามารถมาหาของกินได้ที่นี่ค่ะ และในภาพวิดีโอนะคะ ทางซ้ายมือที่เรากำลังจะผ่านนะคะ ก็คืออาคาร Spring Tower ค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งสู่สถานี บี ที เอส พญาไทค่ะ ซึ่งบริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็จะมีที่เรียนพิเศษมากมายค่ะ ไม่ว่าจะสำหรับน้องประถม น้องมัธยม โดยทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นตึก ซี พี ค่ะ และที่เรากำลังจะผ่านนะคะ ก็จะเป็นทางที่ cross กับทางรถไฟหวานเย็นค่ะ จากรถไฟตรงนี้ รถไฟข้างล่างนะคะ เราสามารถนั่งไปจนถึงลาดกระบังได้เลยค่ะ และตรงนี้ที่เรากำลังจะผ่านสี่แยกพญาไทนะคะ ถ้าไปทางซ้ายมือเราสามารถไปพระรามหกได้ค่ะ และขวามือเราสามารถไปมักกะสันได้ค่ะ และตึกที่เราผ่านมาทางด้านขวามือนะคะ ก็คือตึกของอาจารย์อุหรือที่เรียกว่าวรรณสอนนั่นเอง เป็นแหล่งเรียนพิเศษของใครหลายๆคนเลยค่ะ ทางซ้ายมือนะคะก็จะเป็นสำนักงานเขตราชเทวีค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะคะ และทางขวามือที่เรากำลังจะผ่านก็คือเซนจูรี่ค่ะ และที่เรากำลังจะถึงนี้ก็คือ บี ที เอส สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เกาะนะคะ แทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของรถเมล์หลายสายเลยค่ะ รวมไปถึงรถตู้ด้วย และนี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ทางซ้ายมือจะเป็นโรงพยาบาลราชวิถี และตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ถนนพหลโยธินค่ะ เมื่อเข้าสู่ถนนพหลโยธินแล้วนะคะ ทางซ้ายมือก็จะสามารถขึ้นทางด่วนนะคะ ไปทางดาวคะนอง ไปทางงามวงศ์วานแจ้งวัฒนะได้ค่ะ และที่เรากำลังจะผ่านกันนะคะ ก็คือโรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกค่ะ ตอนนี้นะคะเราใกล้จะถึงสถานี บี ที เอส สนามเป้าแล้วค่ะ เมื่อผ่านใต้สถานีสนามเป้านะคะ ทางด้านซ้ายมือที่เห็นว่าเป็นแบงก์กรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นตึกของยาคูด้วยค่ะ และทางด้านซ้ายมือนะคะ เรากำลังจะผ่านสำนักงานงบประมาณกันค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเห็นตึกสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าบริษัทอะไร บริษัทที่ทำตู้เต่าบินนั่นเองค่ะ ถัดไปอีกนิดนึงนะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นตึกรูปไข่นะคะ ก็จะเป็นอาคาร Pearl Bangkok ของบริษัทพฤกษานั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่ บี ที เอส ของสถานีอารีค่ะ ทางขวามือนะคะก็จะมีวิลล่าอารีซึ่งมีของกินเยอะแยะมากมายค่ะ รวมทั้งวิลล่ามาร์เก็ตด้วย และถ้าเลยตึกเขียวไปนะคะ และเราเลี้ยวซ้ายข้างในนั้นจะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และทางขวามือนะคะจะเห็นตึกใหญ่ๆ ซึ่งเป็นตึกของแบงก์กสิกรค่ะ ผ่านมาอีกนิดนึงนะคะ ทางขวามือที่เห็นว่ามีแบงก์ไทยพาณิชย์อยู่นะคะ ก็จะเป็นตึกพหลโยธินเพลสพลาซ่าค่ะ ซึ่งในนั้นก็จะมีสำนักงานมากมายนะคะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ และขวามือนะคะก็เป็นโรงแรมเดอะควอเตอร์อารีค่ะ ตึกสีน้ำเงินกระจกที่เรากำลังจะผ่านนะคะ ก็คือตึกของ เอ ไอ เอส ค่ะ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นที่ทำการของแบงก์กรุงศรีด้วยค่ะ และข้างหน้านะคะก็คือสี่แยกสะพานควายนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ